สวัสดีจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story จ้ะพี่น้อง มากินตำบักเม่าจ้ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ ตำบักเม่าฝรั่งพี่น้อง เผ็ดหูหลูบเลย เทิงเผ็ดเทิงเปรี้ยว มากินนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนจ้ะพี่น้อง มาจ้ะกินตำบักเม่า ตำบักเม่าฝรั่ง เผ็ดเผ็ดพี่น้อง แล้วก็แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งส้ม ขนาดใส่น้ำตาลหลายเติบเลยเนี่ย ก็ยังส้มอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง คืออยากกินส้มแม่มื้อนี้ อืม อืมส้มแห้ง กินไปน้ำลายไหลไปพี่น้อง น้ำลายแตกไปนำกินไปนำ อืม แซ่บ ไงมาคืออยากกินส้ม ค่ำแล้วพร้อม หกโมงกว่าเหรอ อืม สะใจ ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ด <coughs> ถ้าตำหลายกว่านี้กินบ่หมดพี่น้อง แต่นี่ก็สิหมดบ่เนี่ย เปรี้ยวแห้ง แต่ว่าถ้าสุก ถ้าสุกแล้วสิบ่เปรี้ยวปานใดเด้อพี่น้องสิบ่เปรี้ยวแห้งคือดิบแบบนี้ สุกแล้วเขาเจ้าสิเอาไปเฮ็ดพวกแยมพวกอิหยังนี่เนาะ อืม ถ้าสุกเพิ่นสิเป็นหน่วยแดงๆ นี่หน่วยสุก สีแดง ว่ายายโดนัทเก็บมาตอน เฮิมเฮิมเริ่มสุกแหน่ เป็นบางหน่วยที่เริ่มสุกเนาะ แต่ส่วนมากสิเฮิมแล้วก็สิเขียวๆอยู่ เอามาแช่ ฟรีซไว้เนาะจ้ะ เวลาอยากกินจั่งออกมากิน อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อืมแต่ถ้าคิดอยากมันแซ่บโลดอิหยังก็ได้ อืม ยำบ่ได้พี่น้องหลุดเลย ถ้ายำนี่เค็ดแขวขนาด อืม หลายอยู่เด้อเนอะจานเนี่ยบ่แม่นน้อยๆใกล้สิหมดละ ซดเอาซดเอา เทิงเผ็ดเทิงแซ่บพี่น้อง เทิงเปรี้ยว อืม ส่วงเลย เออ อืมแซ่บคักพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นจั่งว่า กินส้ม สิหมดแล้วพี่น้อง แซ่บ แรกว่ามันสิกินบ่หมด สมกับเพิ่นส้มแรงนะจ๊ะเผ็ดพร้อม ถ้ายำเอานี่จั่งใดก็บ่หมดพี่น้อง มันสิเค็ดแข้วก่อน นี่ตำแล้ว <coughs> แหลกแล้วก็ลึดเลยเนาะจ๊ะ ก็เลยหมด อืมหมดจนได้ อืม สุดท้ายแล้วพี่น้อง อืม อืม แซ่บ โอ้ย เทิงเผ็ดเทิงแซ่บพี่น้อง เกลี้ยงเลย เต็มจาน <laughs> เหลือแต่บักพริก จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามจ้ะ <coughs> โอ้ยเผ็ดพี่น้องเว้าบ่ต่อกันแล้วล่ะ <laughs> เผ็ดแฮง อาย จั่งใดขอให้ เอฟ ซี สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะ <coughs> ร่ำๆรวยๆ ทุกผู้ทุกคนจ้ะพี่น้องโอ้ยข่อยเผ็ดข่อยเว้าบ่ออก พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้อาจสิสั้นเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า